ชั่น
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนี่ค่ะ
อะไรอะคะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้
มันคืออะไร
คือคือพี่มวนค่ะ
อ่ะที่ม้วนนะเปิดจะค่ะตัดตัดค่ะตัด ห้ามแย่งกันนะคะ
ค่ะไม่ได้
ค่อยๆตัด
ไปกินไปกินหมดแล้วนะก่อนไปกินไม่อยาก
เมื่อเช้าไปกินข้าวมันไก่สามร้านกี่ร้านก็ไม่ได้กินโอ๊ยตายตาย
ได้ไหมอ่ายื่นกรรไกรมาให้ป้าตัด เดินมาค่ะ อืมถือค่ะป้าจะถ่ายให้ค่ะ
เอาแหวะ
พอดีหลานโง่นะคะ ไม่ค่อยเป็นค่ะ อ่า <laughs> ทางกรรไกรให้เป็นค่ะ นั่งนั้นค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายทั้งคู่นะคะ
เดี๋ยวอะไรผมเกิน
กรรไกรไม่คมนะคะ อ่าค่ะ อ่าโชว์ค่ะ คืออะไรคะ
นี่ค่ะมานี่มานี่ขยับมานี่
มันคืออะไรคะ โอ้โหทิ้งดีมากค่ะ
นี่ค่ะ คือม้วนม้วนๆค่ะ
อะไรม้วน
ก่อนเอาแกะเลยดีกว่า ไม่รู้อ่ะ
เคยกินยัง
กินหนูเคย
อืม
เคยก่อน
รสอะไรรสอะไร
รถรถรถฉันหนูรถไฟฟ้าหาจะเป็นรถ
รถปิกอัพ
รถแอปเปิ้ล
อะไรนะ
อืม
ม้วนเลย
กินทีละหน่อยค่ะ แกะทีละหน่อยค่ะ แกะแค่กิน อืม เป็นไงบ้างคะ
ได้เปรี้ยวมากเลยค่ะ
แซ่บค่ะ
กินหรือยังคะ อร่อยอะค่ะ
หนูเปรี้ยวเปรี้ยวอ่ะ
แซ่บไหมคะ
หางเกลือเปรี้ยว หนูไม่เปรี้ยวไม่ไหม
มันคืออะไร
ไม่ไหมกระดาษ
รู้สึกแซ่บไหมคะ
กระดาษหนูไม่อยากเก๋อ่ะใช่ค่ะ
อ๋อ มันก็คือฟุตตี้เทปนี่เองนะคะ อ่า อร่อยไหมคะ
อะไร
อ่า ลาให้ผู้ชมค่ะ
อะไร อะไรเอ่ย
อ่า เกลกับกินต้องสวัสดีท่านผู้ชมนี่คะ
ก็มา
ลาก่อนนะคะนี่คะ
ลาก่อนนะคะ วันนี้จบแค่นี้สวัสดีค่ะ
มา ดีค่ะ
บ๊ายบาย